กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ผมสุรพัฒน์มีดหมอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่การเยี่ยมชมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดใกล้เคียงอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 12 นะครับ พี่น้องก็ส่วนมากก็จะ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ เป็นช่วงเทศกาลก็ไป รดน้ำดำหัวนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะ พ่อแม่เรานะครับ นานๆทีเราจะได้ กลับไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนไทยเรา นะครับ ก็เป็น เดือนที่ เริ่มต้น ปีใหม่ของไทยๆเรานะครับ ก็ขอให้พี่น้องเดินทางโดย สวัสดิภาพนะครับ ถึงที่เป้าหมายอย่างปลอดภัยทุกท่านนะครับ ก็ขอให้บารมีของหลวงพ่อ จงปกปักรักษานะครับ ให้ปลอดภัยทุกเส้นทางก็แล้วกัน วันนี้ผมก็ มีโอกาสมาทำ คลิปวิดีโอนะครับ เป็น EP ที่ 87 แล้วที่ผมมีโอกาสนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้อง ได้ชมได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็ที่หน้ากล้องนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นมีด ของหลวงพ่อเดิมนะครับ 4 เล่มแล้วก็ มีดหลวงพ่อกวยอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ ผมจะได้นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ หลวงพ่อกวยก็ถือว่าเป็น ศิษย์ เอกอีกท่านหนึ่งของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ มีวิชาอาคมอย่างแก่กล้าอย่างมากมาย เช่นกัน นะครับ เพราะว่าท่านก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาจาก หลวงพ่อเดิม นะครับ วันนี้ผมก็จึงได้นำ มีดของท่านมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ให้ศึกษาความเป็นธรรมชาติ ศึกษาความเป็นคลาสสิก ของมีดนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ ท่านก็เป็น พระเกจินะครับ ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมที่ดังมากๆอีกท่านหนึ่งนะครับ อย่างเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นวัน ครบวันมรณภาพ ของหลวงพ่อกวยนะครับ คนนี่มืดฟ้ามัวดินเลยนะครับศิษยานุศิษย์ของท่าน นะครับ ด้วยความรักความศรัทธา ต่อหลวงพ่อนะครับ ศิษยานุศิษย์ก็ได้หลั่งไหลไปอย่างมากมายเลย นะครับ วันนี้ผมก็ อดที่จะระลึกถึงคุณงามความดีของท่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นศิษย์ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นศิษย์ที่ หลวงพ่อท่านได้ถ่ายทอดวิชา ให้อย่างมากมายเช่นกัน นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวมีดหลวงพ่อกวยให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับเดี๋ยวก็ให้พี่น้องได้ชม ฝักมีดก่อนนะครับ ก็ นะครับมีรอยจานสวยงามเลย นะครับก็เป็นไม้คูณนะครับที่ดูแล้วเป็นไม้คูณที่มีความสวยงามมากๆธรรมชาติมากนะครับ แล้วก็ได้รัดด้วยหวาย นะครับนำไปรัดหวายที่ นครสวรรค์นะครับ แถวพยุหคีรี นะครับ เพราะว่าช่างที่มีฝีมือก็ อยู่แถวพยุหะนะครับ ช่างรัดหวายนี่ก็สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ ผมมีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน นะครับเป็นไม้คูณนะครับก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง นะครับสวยงามมาก บริเวณ ฝักไม้ก็มีรอยจานอย่างเห็นได้ชัดนะครับเนี่ย นะครับสวยงามมากๆก็เป็น มีด ยุคต้นๆของหลวงพ่อกวยนะครับที่นำมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแคนั่นเองครับ เนี่ยนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติความคลาสสิกของมีดนะครับ นะครับผมก็มีโอกาสนำมาให้ พี่น้องได้ดูได้ชมกันบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้นำมีดของหลวงพ่อกวย นะครับเหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้อง นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ เป็นวัน ครบวันมรณภาพ นะครับ ของ หลวงพ่อกวยก็มี ศิษยานุศิษย์หลั่งไหลไป โหเยอะแยะมากมายนะครับไม่มีที่จอดรถเลยเป็น หลักหมื่นก็ว่าได้นะครับ นี่ จากศรัทธามหาชนที่มีความรักมีความศรัทธาต่อหลวงพ่อ นะครับผมก็จึงได้ มีโอกาสนำมีดหลวงพ่อกวยมาให้พี่น้องได้ชมกันอีก นะครับเพื่อระลึกถึง คุณงามความดีของหลวงพ่อนะครับ นะครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย เราในฐานะ ศิษยานุศิษย์เช่นกันนะครับก็ขอเทิดทูนไว้ ยกย่องบูชา นะครับ นำมารีวิวให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกัน นะครับนี่แหละความสวยความงาม นะครับไม้ อันนี้ฝักไม้เป็นไม้คูณนะครับที่มีความเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ นะครับมีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับสวยงามคลาสสิกธรรมชาติ นะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยดีเสมอมานะครับผมก็ มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะ นำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนเทศกาล สงกรานต์เนาะ ส่วนมากพี่น้องก็จะ กลับบ้านกันนะครับช่วงนี้ หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับ ทำงานนะครับ ก็มีโอกาสได้พักผ่อนเนื่องในวันสงกรานต์หรือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ของไทยเรานะครับ ส่วนผมก็ เนาะมีภาระจำเป็นบางอย่างนะครับไม่ได้กลับเลย แต่ก็ยังคงมารีวิว สิ่งดีๆนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันเป็นประจำนะครับ นะครับนี่ก็คือส่วนฝักมีดของหลวงพ่อกวยนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำ มีดมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับก็ นี่ สวยงาม นะครับก็เป็นเหล็กโบราณมากๆนะครับ ธรรมชาติ นี่เป็นหน้าเกี้ยวของหลวงพ่อกวยนะครับ ยัน พระปิดตานะครับแล้วก็ มีอักขระขอมอย่างชัดเจนนะครับ อรหังพุทโธเนี่ยชัดเจนมากนะครับ บริเวณด้ามมีดก็ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับไม้พยุงแล้วก็มีโลหะรัดท้ายด้ามและตรง ข้อต่อนะครับข้อต่อมีดเนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ย ธรรมชาตินะครับ การเข้ามีด นะครับ สวยงามธรรมชาตินะครับนี่ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ เป็นหน้าเกี้ยวที่มีความสวยงาม ใน เอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวย นะครับนี่ สวยงาม นะครับก็ผมก็มีโอกาสนะครับนำมาให้พี่น้องได้ชม กันเป็นประจำนะครับถ้ามีโอกาสก็จะ ทำคลิปวิดีโอมาให้พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ นี่แหละความสวยงามมีดของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็เป็นวัตถุมงคลที่ของครูบาอาจารย์ที่มาแรงมากๆอีกท่านหนึ่งนะครับ สวยงามธรรมชาตินะครับอิติปิโสเรือนเตี้ย นะครับก็จะ เป็นการตอกที่ สวยงามนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้เป็นมีดขนาดพกพานะครับ มีความยาวก็ ประมาณ10 นิ้วนะครับสวยงามมากๆเลย นะครับผมก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ชมได้ ดูกันบ่อยๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับ แฟนคลับที่ติดตามผมด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็มีกำลังใจนะครับมีความมุ่งมั่นที่จะ นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกัน ด้วยเจตนาหลักๆของผมก็เหมือนที่บอกนะครับเพื่อ เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับให้สืบทอดไปยันลูกยันหลานนะครับ ผมก็ จะเน้นนะครับจะไม่รบกวนเวลาพี่น้องมาก นะครับก็ไม่เกิน20 นาทีเหมือนที่ผมบอก นะครับ นี่สวยงามธรรมชาตินะครับ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับที่มีความคลาสสิกมากๆ สวยงาม ธรรมชาติคลาสสิก แท้ตาเปล่านะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลย นะครับเนี่ย ยัน นะโมพุทธายะนะครับ สวยงามคลาสสิกมากๆ นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็เหมือนที่บอกกับพี่น้องนะครับก็จะ เมื่อได้วัตถุมงคล โดยเฉพาะมีดนะครับก็จะนำมารีวิวให้ พี่น้องได้ชมกันบ่อยๆนะครับเพื่อศึกษาความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าเมื่อเราศึกษาเราได้สัมผัสบ่อยนะครับ เราก็จะสามารถวิเคราะห์มีดได้นะครับว่าเป็น มีด ยุคไหนอย่างไร นะครับ ผมก็ต้องบอกกับพี่น้องตรงๆเราต้องมาศึกษาเองนะครับ ใครก็ ไม่สามารถ บอกเราได้นะครับว่า จริงแท้อะไรยังไงทำนองนี้นะครับนี่ก็ต้องให้พี่น้องมาศึกษาความเป็นธรรมชาติเอง นะครับเราจะได้เกิดความมั่นใจ นะครับเวลาเช่ามีดไปแล้วก็ มั่นใจ 100% นะครับ ผมก็ เพียงนำมารีวิวให้พี่น้องได้ศึกษานะครับ ดูความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับ นี่แหละวันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนะครับมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน สวยงามมากๆนะครับเป็นหน้าเกี้ยว นะครับเป็นหน้าเกี้ยวแล้วก็ ยันนะครับตัวอุก็จะมีตัว ยะอยู่ตรงกลางนะครับสวยงามมากเลยแล้วก็ตรง หัวนาคนะครับก็จะมีตัวอุทั้งสองตัวเลย นะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวย นะครับนี่ สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ นะครับผมก็จะรีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้เห็นกันช้าๆนะครับเราจะได้เห็นชัดๆเลย การศึกษาดูความ เป็นธรรมชาติของมีดนะครับ เราสัมผัสบ่อยจับบ่อย เราก็จะมีความรู้มีความเชี่ยวชาญ นะครับสำหรับคำถามต่างๆนะครับถ้า พี่น้องถามมาก็ มีดแท้เก๊อะไรทำนองนี้นะครับผมก็ขอ สงวนลิขสิทธิ์ในการตอบนะครับ อันนี้ผม ไม่ขอตอบนะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่ สามารถวิพากษ์วิจารณ์มีดของคนอื่นได้นะครับเพราะว่ามัน เป็นการเสียมารยาทนะครับมันจะทำให้ เกิดความ แตกแยก นะครับ ซึ่งในกลุ่มของเรา เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องท่านใดที่ อยากศึกษานะครับอยากรู้เกี่ยวกับ มีดจริงมีดแท้อะไรยังไงก็ ต้องแนะนำให้พี่น้องมาศึกษาความเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเราศึกษาดูบ่อยสัมผัสบ่อยนะครับ เราก็จะสามารถ วิเคราะห์ได้นะครับ อย่างมีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าแท้ตาเปล่านะครับสวยงามธรรมชาติ นะครับเป็นมีดยุคต้น นะครับที่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะผมก็ นะครับเหมือนที่เรียนกับพี่น้องมีเหตุจำเป็นบางอย่าง ไม่ได้กลับก็นี่แหละมีโอกาสก็มาทำ รีวิวให้พี่น้องได้ศึกษากันนะครับ ศึกษาความเป็นธรรมชาติความสวยงาม นะครับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ นะครับผมก็จะไม่รบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับก็ประมาณนี้แหละไม่เกิน20นาทีนะครับอันนี้ก็ใกล้จะครบแล้ว นะครับ ก็จะซูมให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆช้าๆนะครับพี่น้องจะได้ ดูได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติของมีดนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ นะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับเนี่ย ไปเร็วมาเร็วนะครับไม่รบกวนเวลาพี่น้องมาก นะครับท้ายสุดแล้วก็ เนื่องใน วันเทศกาลวันสงกรานต์เนาะหรือว่าวัน ปีใหม่ไทยๆเรานะครับก็ ขออวยพรให้พี่น้องนะครับสังสรรค์โดย ใช้สตินะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับใน วันขึ้นปีใหม่ ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพและปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สุรพัฒน์มีดหมอนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ